นี่ครับ ประตูตรงนี้ครับ มันทับเข้ามาครับ มันติดเนี่ยนะครับมันติดกันเลยครับนี่ นี่ครับนี่ เวลามันพับนะครับ นี่มันจะพับอย่างนี้นะครับ มันจะพับ เพื่อมันถือครับ โอกาสถือสูงครับ อ๋อตรงนี้เก็บหลังคา ว้าว ร้อยนี้อีกแล้วครับ นี่ครับโอกาสที่ประตูมันจะโดนด้วยครับนี่ นี่แบบนี้สบายเลยครับนี่มือตบนี่ผมเป็นอย่างไรครับนี่นี่ ไม่มีหลุดนะครับแล้วก็ตอด ถอดง่ายน้ำครับมีปัญหากับถอดออกเลยครับนี่สายนี่มีปัญหากับถอดออกเลย ถ้าจะไปข้อนี่โอกาสหลวม นี่ แล้วก็เวลา อ่าบ่ใส่แล้วครับจะขายตู้เนาะ ไม่ช้ำนะครับตรงนี้ไม่ช้ำใช้ได้อีกยาวครับ แค่ขั้นน็อตเข่ามองเดิมครับนี่นี่มันเอาน็อตออกแค่ข้างละตัว นี่ครับ จบเลยสบาย นี่ครับเอาไม่เจอกันครับกลางแหลมมันวะอุดขาวๆครับ ผูกไว้โอ้ยลูกไส้ผมมันกระสลาดอยู่ได้ <laughs> มันเก่าออกกัน เห็นอยู่ครับเนี่ยเห็นอยู่ กำลังล่องรถมาอยู่ครับหลังจากไปเก็บแล้ว เห็นเห็นเห็นอยู่ครับ ได้กินน้ำแล้วเดี๋ยวมีแห้งนั่นก็ไปต่อเลย ขอความยังเขาอีกอ่ะ นี่ครับขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาโอ้โห ผมว่าบ่เกินสองทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้หกโมงคันเล่นสามทุ่มเหลือเวลาตั้งชั่วโมงหนึ่งครับในการก็โคตรเห็ดเศร้าเลยครับ เพราะขัดแสบดีก็เอาแหลมลงครับ ถ้าแหลมมันเหลือนี่ แหลมเหลือนี่สามารถลดได้ครับถ้าแหลมไม่พอนี่เพิ่มนี่เสียงเพี้ยนครับ สามสิบใบนี่ เอาง่ายๆนะครับ ใช่ว่าจะดีนะครับถ้าเบียดเยอะเบียดเยอะอย่าอย่าว่ามันดีนะครับเด้ กลางเยอะก็ใช่ว่ามันจะดีนะครับ ถ้าเข้าใจหลักการอ่าตู้เฟสตู้เฟสเสียงเนี่ยถ้าเข้าใจหลักการนะครับ อ้าว อย่างเช่นเบสใบนี้นะครับสองใบนี้ครับมันมา เขาแนมไม่เห็นหรอกครับว่าอ่าเสียงมันมาจากไหนเพราะว่ามันแนมไม่เห็น มันจะตีกันครับมันจะตีกันมันจะตีกัน ถ้ามันไม่เยอะมัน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 ไม่ตีกันเท่าไหร่แต่ยิ่งเยอะนี่เสียงมันมาคนละทิศละทางนี่โอ้โห อย่าว่ามันดีนะครับเสียงหายนะครับเสียงมันเฟดกัน ผมว่า ยี่สิบสี่ใบนี่ยังเหลือครับเล่นยี่สิบใบกับพ่อครับ โอ้ย แกนดังหลุดมันถึงฝ่ามือ <laughs> สิโพดเนี่ย มันล่มทับตู้มันบอกครับ สังเกตนะครับผมไปงาน demo ครับ สิบหกใบโอ้ยเสียงดังดีอย่างสิบหกใบ ถ้าจะไฮไลท์ครับถ้าสามสิบ ถ้าเบียดสามสิบตู้นี่ผมแนะนำตู้สิบแปดนิ้วครับ แมนครับแมน ถ้าสามสิบใบตู้สิบแปดนิ้วครับจะขอเป็นไว้สี่ก็พอครับอย่าไว้ห้า ยิ่งไว้ใหญ่เสียงใหญ่เพี้ยน ไว้เล็กๆครับเสียงเสียงกระชับกระชับฟังง่ายจุ๊บจุ๊บเหมือนอ่าเมเจอร์ของออนทัวร์สองครับ ออนทัวร์สองมีข้างละยี่สิบสี่ใบก็จริงครับแต่เปิดแกเปิดแค่สิบแปดใบยี่สิบใบนะครับเสียงนี่มามาเต็มเลยครับ